ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ฝั่งป่าศพมาธงแดงธงส้มธงส้ม ส้มนะธงส้มนะ ธงส้มซ้ายมือ
ดึงศพไปแน่หน่อย
ปืนไอ้ปืนซ้ายพี่นิกหันมาซ้ายหันซ้ายนิดนึงหันซ้ายนิดนึงเห็นปืนป่ะปืนสีฟ้าหัวฟ้า
แพ้กลางไฟไหวนะเพื่อนเฮ้ยเราเล่นแยก
โดนอยู่นอก
ตอนนี้ไม่เราเล่นแยกเกินจัด
ไปดูใช่ไหมพี่เล่นเลยพี่เล่นเลย มาเติมกลางมาเติมกลางดึงศพหน่อยดึงศพมาหน่อยดึงศพมาหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพมาดึงศพ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบัสพามาแพ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบัสพามาแพ้ขยะเหี้ยควยไอ้เหี้ยขยะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควย
หมอดีว่ะพี่คิม
นี่แม่งยุคหมอดีว่ะ
ตามพวกเรานะพวกนี้มีฉลามอย่าลืมนะ
ไอ้สัตว์
ดีนะกูเป็นดีนะ
ไอ้เหี้ยโง่
มันพังที่สแตนสองคนสองคนที่สแตน
ได้นะเกี่ยวได้นะตั้งคนเกี่ยวได้โหลโหล ไอ้ตรงกลางฝั่งเลยตรงกลางฝั่งเลยโหลพี่โลพี่โล
เฮ้ยเขาตกเยอะเขาตกเยอะเขาตกเยอะ
เรือตกขอบเรือตกขอบ
อย่าลงขอบอย่าลงขอบต้องลงตรงเซ็ตตรงเซ็ตข้างหน้า เออมาตรงกลางมาตรงกลาง ลงเลยลงเลย
เซ็ตเซ็ต
ปาระเบิดไปแล้วเรามาลงนะปาระเบิดเราต้องปาก่อนนะเว้ยระเบิดอ่ะ ปาเลยปาเลยปาระเบิดเลยปาระเบิดหน่อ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 ยปาระเบิดไปปาระเบิดไป
ดึงไปดึงไปดึงไปดึง
เพื่อนหนึ่งเพื่อน
หลังหลังหลังพี่
ข้างหลังขึ้นไป
มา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 
หลังล้มสามหลังล้มสามหลังล้มสามหน่อยพี่หน่อยมีปืนหลังนะมีปืนหลังหลังห้าคนพี่ต้องรับหลังนะ
ได้ได้ได้ไปข้างหลังไปข้างหลังได้ได้ได้
ตามไปโดนตามหลังไปโดนตามหลัง
ไปกันข้างหลังให้หน่อยกันข้างหลัง
อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอย
ยิงหลังบ้านเลยยิงหลังบ้านเลย
ข้างหลังเยอะข้างหลังบ้านเรา
ปืนให้อยู่บีบปืนช่วยบีบปืนอยู่
ดึงสมาดึงสมาดึงสมา
เออช่วยหลังดิช่วยหลังดิมึงช่วยหลังดิ
พี่ไก่ขึ้นลงไป
ไอ้กล้าตาย
สวยสวยดิ
ปืนหลังสองตัวนะพี่
ตัวปืนบ้านเขาตัวดึงศพมาหน่อยดึงศพมาหน่อยไอ้นี่ดึงศพมาหน่อยตรงหลัง
ปิดได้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 พี่ดิพี่ดิพี่ กุ้มไม่มันกุ้มไม่มันกุ้มไม่มันกุ้มไม่
เฮ้ยกูเห็นปืนกูเห็นปืนกูเห็นปืนกูเห็นกูเห็นนิกนิกยิงดินิก กูเห็นกูเห็น
ปืนไม่ตายขอนัดนึง
เอาศพมาดิตัวนึงดึงศพเลย
ปืนตายปืนตาย
ปืนที่เราชนะแล้ว
ปืนตายปืนตายปืนตาย
ปืนขวา
เย็นเย็น
เฮ้ยออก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  ตายไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ เฮ้ยวินออกวินวินออกวินออกวินออก
ไอ้วีนเอาศพมา วินถือโซ่
วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิวิ่งซ้ำซ้ำวิ่งซ้ำซ้ำวิ่ง ตาย
บอกให้เดี๋ยวดึงศพบอกให้นี่เกิดนี่เกิด
เฮ้ย ตายไอ้เหี้ย
ถือโซ่ออกมาถือโซ่ออกมา
มันจะชุบปืนมันจะชุบปืนมันจะชุบปืน
เดี๋ยวดึงศพให้เดี๋ยวดึงศพออก
เออดึงศพออกไปศพตาย ตายไอ้สัตว์
มาเล่นกับปืนมาเล่นกับปืน
อุ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรไอ้ควาย
เฮ้ยปืนมันเกิดปืนมันเกิดเพื่อนปืนมันเกิดไอ้วินซ้ำวินซ้ำไป
ยิงหน่อยดิ
ปืนเกิดหลังพี่ไปเกิดที่เดิมเลยขวา เฮ้ยเออสวยเอามีไล่
ขวาเนี่ย
เพื่อนมาเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาดิ
เออสวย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 เฮ้ยกูเล่นให้เล่นกูเล่น ตายไอ้เหี้ย
อย่างควายเหี้ย
โอ้โห พี่ใบมุ้ย
ไปซ้ำตัวนี้หน่อยกูโดนยิง ไปชูเพื่อนดิไปชูเพื่อนดิ
เฮ้ยมันมีตัวทะลุไม่เห็นป่ะเห็นตัวเอ้ยออกเลยออก ตายไอ้เหี้ยโอ้โห ไอ้สัตว์กองหน้าเบอร์7ไอ้เหี้ย
ที่เหลือรอรับที่เหลือรอรับ
พี่กายพี่กายเดี๋ยวยิงปืนให้
เล่นให้เล่นให้เล่น
เออเล่นให้เอ้ยเล่นให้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 เอ้ย
เดี๋ยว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 
พี่เจอพี่เจอ
เจอ เจอตาย เจอ
ไอ้นี่บวกกลางไฟดิ
โบกกลางไฟเนี่ย เฮ้ยปล่อยปล่อยพี่ดิกพี่ดิกไอพี่ดิกอย่าพี่ดิกมันจะล็อกมั่ว
ถือปืนหน่อยนี่ขันมาถือปืนข้างหลังนะ
ไม่ได้นำไม่ได้ขึ้นนำ
เฮ้ยส่งมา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 โอ้โห ไอ้เหี้ยมึงยิงไกลเลยเหรอไอ้ลีโอมึงเกินไป
มีดดิตรงนั้นมีดได้ปะบอกเพื่อนเปลี่ยนมีดดิสั่งเปลี่ยนมีดเหยียบศพเลย
หมดแล้วพี่หมดแล้วมั้ง
สวยสวยสวย
ไอ้พี่กายพี่กายขอลงหน่อยนี้นะพี่กาย
ขอโทษขอโทษ
เมื่อกี้ดีนะหลังที่มันกันแบบหลังที่มันได้
พี่กายต้องลงหน่อยเนี้ย
เยอะ
ทะลุสวยจัดสวยมาก
พี่กาย
ไอลีโอด่าพังไอลีโอด่าพังเลยไอลีโอด่าพังเลยไอลีโอด่าพังไอลีโอด่าพัง
เสร็จมึงเรื่องนะโฟกัสกูหน่อยเว้ยเมื่อกี้กูตายกูชีวิตเดียวอ่ะ
ดีโทษทีโทษที่นึกว่าเอ็มพีก็เลยพุ่งออกไป
เพื่อนตรงกลางมันตายสองตัวไอ้แบบ
เปิดไอชุบไปช็อตแรกมีผล
ไม่มันดึงพี่ไปตรงนั้น
ไม่มึงรู้ไหม มีกูบอกว่าจบเกมส่งคิวให้ดูแล้วกู
ถ้าจะเข้าปาระเบิดไปด้วย
รับรอรับฟังกูเล่นเหมือนไฟตรงเล่นเหมือนไฟตรง
ปาไม่ถึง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 
รอ
เย็นไว้อีหนูเย็นไว้อีหนูเย็นไว้เย็นไว้
เหลือซูเปอร์ใหม่ดำแล้วก็อาผาดำนะ
รอนานนะเว้ยอันนี้มันเปิดได้อันเดียวนะชุบไวเนี่ยมึงจะเล่นเลยไหมเนี่ย
ยุดโดเนทมา10 บาท สุกสุก
เออขึ้นมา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 
สวยดิ
มา
สวยปลาสวย
ลงไหน
ดึงศพมาดึงศพมาหน่อยดึงศพมาดึงศพมา ดึงศพมาดึงศพมาใครส่งมาใครส่งมาเอ็มดีเอาศพมาศพมา ศพมาใครส่งมาเอาศพมาเอ็มดีเอาศพมาใครส่ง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 มาดึงศพมา
ไปกลับบ้านมัน
กลับบ้านมันกลับบ้านมันนะยืนหลังพี่หน่อยเพื่อนตายเพื่อนตายมึงขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยเพื่อนตายเพื่อนตายเยอะ
กลับบ้านมันกลับบ้านมัน
กลับบ้านมันกลับบ้าน
เพื่อนในชุบหยิบเพื่อนในชุบกลับบ้านมันกลับบ้านมัน
สวยเซนเซนไอเซนชุบเพื่อนดิเซน ไอเซนมึงวิ่งไม่ไปเลยวะ ไม่ตอนแรกมึงวิ่งหนีไปเลยมึงจะเถียงภาพกูไหมวะ
มาตรงกูมาตรงกลางเลยกลับตรงกลางกลับ
ไอ้พี่กายพี่กายบนนี้พี่กายบนนี้
เอาสมการตรงกลางสมการตรงกลางจับสมดีหน่อยจับสมดีหน่อย
พี่
นิกไหนนิกไหน
สวยเพื่อนเอามา
ไปหน่อยไปหน่อย
เลยกลางได้แล้ว
ไม่ดิจุบไม่ได้เลย
ชุบพี่ดีหน่อย เรียกว่าชุบพี่ดีน้อย
มาเล่นโซนบ้านเลยกลับมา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 เลยชนะ
ชนะแล้วชนะแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นคนเดียวคนเดียวคนเดียว
ฮัลโหลไม่ตายป่ะนี่ไม่ตายป่ะ
มึงกากจังวะ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นปืนสองมีปืนสองมีปืนสองหลังบ้านมีปืนลงเนินนะ
โอเครอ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 
ตั้งสติอย่านัวตั้งสติเฮ้ยตั้งสติมึงตั้งสติหน่อยยังไม่หมดตั้งสติก่อน
เยี่ยมห่วงด่าดิเพื่อนอย่าห่วงด่าดิ
ตั้งสติก่อน
เลี้ยงบ้านเราหน่อย
อย่านัวอย่านัวอย่านัวใจเย็น
ฟังกูฟังกู เวียงมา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 หน่อยขึ้นมาหน่อย
อย่าห่วงด่าอย่าห่วงด่าอย่าห่วงด่าเล่นก่อน
คนนึงเขาแคสคนนึงเขาแคสคนนึงเขาแคส
รอรับแล้ว3-4 คนที่อยู่บ้านอ่ะ
อย่าด่าอย่าเพิ่งด่าเขาเขาแคสรอเขาลงกันเลย
ปืนด้านล่างฝั่งซ้ายปืนด้านล่างฝั่งซ้ายตามพี่มา ฝั่งซ้ายล่าง
ไม่ครับไม่ทำอะไรดึงสบอก
ฝั่งซ้ายล่างฝั่งซ้ายล่าง
สบอกสบอก
ดึงสบอกหน่อยดึงสบอกหน่อยเพื่อนดึงสบอก
เลยดึงสบอก
ตายล่างเลยเขาล้มอยู่
ด้านล่าง
ล้ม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 
เล่นมาก็ให้มันน้อย
ไม่ ไอ้สกินไม้ดอกไม้เนี่ยลงมาพี่เพื่อน
กระจายไอ้เหี้ย
เรียวลงแล้วเมื่อกี้
อ้าวพี่โอพี่ลงเพื่อ
แย่นะไอ้นิกไปไหนวะนิกขี้เลย
ลีโอโกดลีโอโกด
เออลีโอโกดรออะไรอ่ะลีโอโกดดิ ไอ้เหี้ยตีเพื่อนได้เมื่อกี้ลีโอโกดดิ
พี่เหมือนที่วาดไว้เลยวะโปเกมอนเองอ่ะ
อะไรพี่
ไอ้ดิกไอ้หนึ่งไอ้ดิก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 
ไม่พี่ผม
ไอ้นิกไอ้นิกรางรถไฟนิกนิกรางรถไฟ
เมื่อกี้เห็นพี่ นี่ไง
พี่บอก
แรงมันเม็ดเดียวระยะ1,000 หลา
โฟกัสเอาผ่านกูดิมาโฟกัสเอาผ่านกูดิ
กลางฟ้าพาก่อนเพื่อนกลางฟ้าก่อนหน่อย เพื่อน
ข่าวได้นะลงได้
เอาดิเอาดิเกี่ยวดิเกี่ยวดิ
ระเบิดอย่าลืมปาระเบิดนะอย่าลืมปาระเบิดนะ ปาเลยไอ้นี่ปาเลยดิปาเลยดิปาเลย
แป๊บนึงเพื่อนใจเย็นดิเพื่อน กูปาแก้ให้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 แล้ว
หลังบ้านมันมี
สวยขึ้นมารับหน่อยขึ้นมารับหน่อยข้างหลังขึ้นมารับหน่อย
ศพดึงศพเอ็พีดึงศพ
ปืนมาหลังบ้านนะ
ปืนล้มปืนล้มหนึ่ง
ไปหลังบ้านเฮ้ยกูรุดระวัง กูรุดพังนะเพื่อนเราพังนะ
ดึงเพื่อนมาหน่อยดึงเพื่อนมาหน่อยดึงเพื่อนหน่อยใครตายได้หน่อยใครตายได้หน่อยใครตายได้หน่อยเดี๋ยวไว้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 
โอ้โดนเทไอ้เหี้ย
ตายไอ้เหี้ยเหี้ยกากไอ้ควายไอ้เหี้ยไม่ได้สารลูกเลยไอ้เหี้ยควายมึงไอ้เหี้ยควายทำเก่งไอ้ควายไอ้เหี้ยเหี้ยควายเป็นควายอะไรเดี๋ยวไอ้เหี้ยรีเฟกนะกูขอตบหน้าทีไอ้เหี้ยรีเฟกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเหี้ยไอ้ควายโดนผู้หญิงทิ้งไม่จำไอ้ควาย
ใครทิ้งกูตาบายใครทิ้ง
ตายพี่ตาย
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ก็ฟังป่าศพมาธงแดงธงส้มธงส้ม ส้มนะธงส้มนะ ธงส้มซ้ายมือ
ดึงศพไปแน่หน่อย
ปืนไอ้ริมปืนซ้ายพี่นิกหันมาซ้ายหันซ้ายนิดนึงหันซ้ายนิดนึงเห็นปืนป่ะปืนสีฟ้าหัวฟ้า
แพ้กลางไฟไหวนะเพื่อนเฮ้ยเราเล่นแยก
โดนอยู่นอก
ตอนเนี้ยไม่เราเล่นแยกเกินจัดเลย
แก้ปืนไทยเช
เอาเลยมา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 นี่ทำมานี่นี่ทำมานี่มึงปล่อยมึงเอาศพมาด้วยถือช่วยถือศพหลังบ้านมาหน่อยทำมาหน่อยทำมาหน่อย
ศพไปกับเพื่อนมึงถือศพไปกับเพื่อน
อย่านัวอย่านัวอย่านัว
หน่อยท้ายหน่อยนัดนึงสวย
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปืนสาม
หมดแล้ว
เฮ้ยอย่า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 เยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ อย่าเยอะเฮ้ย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 ไอ้เฮียมึงอย่าตลกดิพี่เฮียมึงตลกเฮียอะไรเนี่ยพี่ทีไอ้สัตว์
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านตรงกลางหลังบ้านเพื่อนไอ้สับหลังบ้านตรงกลางเพื่อนเพื่อน
ไม่ได้ยิงปืนเราอยู่นี่ปืนเราอยู่ที่มัน
ไอ้ควายคุยอะไรมึงไอ้สัตว์ลูกมึงเป็นใครไอ้เหี้ยไดโน
ไว้ยังไงตามกูได้ดีเอาใจ
ไอ้เฮียบัสไอ้สัตว์ไอ้เฮียบัสไอ้เฮียไดโนสไอ้เฮียพ่อไอ้เฮียไดโนสไอ้สัตว์ไอ้เฮียเดี๋ยวกูด่ายันพ่อลูกเลยไอ้เฮียบัสไอ้สัตว์ฟอร์มคุยอะไรมึงวะไอ้เฮียสองตัวพ่อลูกมึงไอ้เฮียบัสไอ้สัตว์มึงฟอร์มอะไรไอ้เฮียบัสไอ้สัตว์ไอ้เฮียไดโนสขับหลุมซ้ำศพมึงไปเลยไอ้เฮียดักไอ้สัตว์ไอ้ขยะไอ้เฮียสองตัวบาทไอ้เฮียสองตัวบาทโง่ทั้งพ่อทั้งลูกเลยไอ้เฮียบัสไอ้สัตว์ไอ้ขยะ
ปืนมันลงหลังเราเหรอพี่
คุยไอ้เฮียเดี๋ยวกูไล่ส่งกลับหลุมศพตามลูกมึงเลยไอ้เฮียบัสไอ้คุย เฮีย
เฮ้ยอย่าโฟกัสมันเยอะ
พี่อย่าแม่งหน่อยเยอะ
ปืนมันตกหลังบ้านเราปืนมันตกหลัง
ตกปืนตกปืนตก
มันมีคนโฟกัสปืนแล้วกลางไฟก็โฟกัสข้างหน้าไปไฟอ่ะ
มันใช่
โฟกัสหน้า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 
จริงๆเขาน้อยมากเลยนะไฟเขาอะกลางไฟเขาน้อยมากเลยชนได้เลยจริง
โฟกัสหน้าขึ้นมาขึ้นมาอีกกลางไฟขึ้นมาอีกกลางไฟขึ้นมาอีกกลางไฟขึ้นมาอีกมาโฟกัสหน้า
ไปแล้วเตรียมเข้าเตรียมเข้าเตรียมเข้า
สวยสวยสวย
แบบไหนไม่รู้
สมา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 เอาสมามาเติมกลางมาเติมกลาง
จับโดเนทมา10 บาท
อุ้ยเอา
ดูสมาวินดูส
เอาหน่อย
มาสมาสมา
ลดจากคนดู 66 S N S S N P R X X จักคาเครื่องหมายดอลลาร์ A P X H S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  M D S 911 X Con
โอ้
W S Over X B T X R R X G 2 N X X กุ้งขายหมี
ไม่ใครไหนเฮียโอ้โหโอ้ยเฮียติดวัดชิบหายใครวะ ติดวัดชิบหายไอ้เฮียใครวะ
มามาชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยวินเอาเพื่อนก่อน
ติดวัดชิบหาย
มันเอาเหี้ยเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
ยิงกันเลยยิงกัน
ไอ้เฮียมึงติดวัดจังวะ
พี่กะลามาต่อเลยป่ะพี่กะลาเอ๊ะเหลือ10 คนเลยเหรอไอ้เหี้ย
เออไอ้เฮียคอมโบมีแต่คอมโบที่รักจริงว่ะ
รับเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเอาศพไปรวมเอาศพไปรวมมึงใจเย็นมึงใจเย็น
กูหน่อยเอาปืนหน่อยปืนหน่อยปืนเขาอยู่สแตน
ให้ปืนเล่นไหม
ปืนเขาอยู่สแตนซ้ายนะปืนมัน
ตายเหรอไอ้สัตว์ไอ้เฮีย
ชนะแล้วค่อยๆพูดค่อยๆพูดชนะแล้วปืนไอ้หลังบ้านมีหลุดมาตัวนึงนะพี่มัม
ไปไปไป
ขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อย
ตาย
ปล่อยนี่เลยปล่อยนี่
เฮ้ยมันล้ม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 
พี่พี่รู้แล้วครับ
เปลี่ยนมีดเลยก็ได้นะเพื่อนเล่น
ไปพี่เลย
ไปดึงไปดึงไปดึงไป
เล่นให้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 
สวยมาก
เฮ้ยมึงเอาเพื่อนด้วยดิเวลามึงย้ายเพื่อนตายอ่ะ
ไอ้เฮีย
ใครพูดเลยโชว์พาวอ่ะอุ้ยใครพูดอ่ะ
นะกูฝั่งซ้ายนะ
มันปาระเบิดมาเลยเว้ยระวังมันปาระเบิดมาปาได้
เซตมาเซตมาเซตมาเซตขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยขึ้นมาขึ้นมาเซตทันเซตทันมามามากุ๊บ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 มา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 
ครับพี่ไอ้รถข้างหลังมันคือปืนนะพี่เห็นปะ
ไปแล้ว
มามาใครส่งมาดิเอาส่งมาส่งมา
ขวาล้ม
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ใจเย็นใจเย็น
ส่งมาดิเอาส่งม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 าเอาส่งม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 า
ชุบแล้วกูชุบไปกันแล้ว
เข้าซ้ายหน่อยตบเข้าซ้ายหน่อย
เฮ้ยมีสายหลังบ้านหลังบ้านอย่างนี้หน่อยขาดได้นิดหน่อยขาดได้นิดหน่อยหลังบ้านมันตายนะ
เอาเพื่อนเอาเพื่อนพี่เอาเพื่อนส่งมาหลังบ้านนี่ส่งมาหลังบ้านนี่ส่งมาหลังบ้านนี่
เฮ้ยเยอะไป
เพื่อนไหนยิงเพื่อนหายไปนะเพื่อนหายนะส่งหลังบ้านนี่พี่หม่ำโดนยิงนะพี่หม่ำโดนชาร์จหลังบ้าน
กันกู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 กูชุบหนึ่งอยู่ไอ้เพื่อนตาย
ขอเล่ขอเล่
ศพมา ตายกันไปตายส่งไหมคุณนะเพื่อน
เอามามงก็มามงคนนึงคนเดียวคนเดียวได้ไหมยัดได้ไหม
ขวามาปืนขวาไกลมาปืนขวาไกล
เฮ้ยช่วยต่อศพหน่อย
ขวามือ
เฮ้ยเราโดนกักเฮ้ยในวอลมี15กรุ๊ปกันหน่อยกรุ๊ปกันหน่อยกรุ๊ปได้ได้ได้
เยอะเยอะอยู่เราเยอะเราเยอะ
ศพออกจากรถออกห่างรถ
สติสติใจเย็น
มันจะมาศพนะมันจะมาศพขวา
เฮ้ยอย่าเพิ่งดันไป
ตรงกลางไฟช่วยหน่อยจูดี้
ชุบต่อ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 
แล้วกลางไฟเอ้ยชุบต่อ
ขนาด
สวยดิสวยดิเอาไปดิเอาไปเอาไปเอาไปเอ้ย
เพื่อนด้วยนะเน้นเพื่อนก่อนนะ
มึงเล่นได้ไหวมึงเล่นได้ไหว
ไม่จมเลยฉากไม่จม
รีบไปดิปืนเอาผ่านมาผมดันให้
ปืนเราผ่านดันแล้วลมแล้ว
ดันพี่ยิงต่อไม่ได้ต้องดันเอง
เฮ้ยมันจะไปเอาศพเพื่อนนะยิงหลังยิงหลังบ้านหน่อย
เยอะ
เฮ้ยดึงศพดึงศพไปดึงศพดึงศพตายแล้วตายแล้วดึงศพไปโอ้ยโทษครับพี่ดุ๊กโทษครับ
สวย
ปืนเรายังเหลือเยอะปืนเรายังเหลือเยอะค่อยๆเล่นค่อย
ยิงหลังบ้านมันอยู่หลังเอาผ่านทางขวาสุดนะ
ยิงไหนเออสวยกันปืนหลังผ่าสวย
มันจะมาซ้ำผมอ่ะพี่หม่ำยิง
ยิงเลยก่อนไปยิงเลยไปยิงเลยก่อนไป
เฮ้ยมึงอย่าดันไปตายทีละคนได้ปะมึงอย่าดันไปตายกันทีละคนได้ปะ
กลับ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 
เฮ้ยใครดันไปตายเถอะ <laughs> มึงใจเย็นนะกลับมาได้ป่ะกลางไฟกลับมาได้ป่ะเฮ้ยแป๊บนึงกูปิดให้กูปิดให้กูปิดให้
ได้ อยู่
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนเกี่ยวขวา
เอาศพเราไปไกล
ดึงไม่ได้
ช่วยขวาโดนอ่ะ
ขวาปืนจะโดนมา
ปืนเราโดนกดนะปืนขวาเราโดนกดสวยสวยสวยพี่สวยสวย
ๆปืน
สวยพี่ปืนลง
ขอหลังบ้านหน่อยขอมาหลังบ้านหน่อย
หลังบ้านยิงให้หน่อย
พี่สกายรอแป๊บนึงพี่ผมล้ม
ดีเล่นก็ได้ดีเล่น
เพื่อนยิงฟรีนะซ้ายมือบ้านมันอ่ะ
ล้มนะ
ตายตายตาย
ไหวไหวไหวแข็งไว้
กันไว้กันไว้ หลังบ้านกันไว้
ย้ายศพไปตรงนี้ไม่ได้ไปเครื่องบินเหลืองศพย้ายไป
เฮ้ย
มาได้ป่ะปืนออกมาได้ป่ะปืนล้มอยู่
ล้ม
ล้มตาเซเว่นอ่ะปืนล้มตาเซเว่นเซเว่นยิงหลังให้หน่อยพี่ยิงหลังให้หน่อยพี่หลัง
เฮ้ยพี่เขาถึงบ้านนะเขาถึงบ้านนะ
มันถึงศพพี่มันถึงศพมันถึงศพ
มันต่อหลังพี่ตั้งพี่เอาต่อไกลไม่ไหวพี่
ไปล้มอีกไปล้มอีก
โอ้มองศพไอ้เหี้ยเออ
ไปเลย
สวย
ไปชูเพื่อนให้
ชุบดิชุบดิ
เอ้ยดูไปดีก่อนดิไม่ดึงศพมันออกมา
พี่หม่ำหลังถึงบ้านอีกตัวพี่หม่ำสวยส้มซ้ำ
เด้งเด้งเด้งหน่อยเด้งหน่อย
เออโอ้บ้านแตกไอ้เหี้ยเอ้ย
เพื่อนโดน
ปืนเหลือกี่คนวะโอ้ปืนเหลือคนเดียว
ไอสัตว์ถ้าไม่มีปืนอ่ะถ้าวัดกันแบบว่าบนพื้นอ่ะมึงน่าจะโดนกูหมดอ่ะมาดิมาดิมึงก็บอกปืนมึงดิไอสัตว์มึงก็บอกปืนมึงดิไอสัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ทะลึ่งเล่นมาเชเหี้ยทะลึ่งไอสัตว์มึงทะลึ่งไปอุ๊ยแรงจังวะแรงโพด อุ๊ยโอ้ อุ๊ย
อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
อุ๊ย <laughs> โอ้กูบอกแล้วเชิงมึงกับเชิงกูคนละเชิงไอ้เหี้ยถ้าไม่มีปืนมึงอีกเยอะ
คนละเชิง
โอ้ยไอ้เหี้ยดันไปตายกันทีละคนไอ้เหี้ยควาย
จะไม่พยายามด่าไอ้ดีนะแต่ดีกูไม่ไหวแล้วกูมึงกินละ กูจะฆ่ามึงเลย
อีดอกอีลิท มึงไหวดิเพื่อนรักไป
ต่อนะเดี๋ยวก็ทื่อมันต่อ
ไปไอ้จับไปเพื่อนรักไกลๆส้นตีน
มึงบอกว่ามึงหล่อมึงอะไรกูขอดูได้ป่ะฮะสุหล่อ
อะไรมึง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 ไอ้สัตว์อะไรมึงไอ้เหี้ยมึงหอดตัวแดงไอ้เหี้ยไอ้ดอไอ้ขยายควายไอ้เหี้ยฟังกูอะไรไอ้เหี้ยบ้าไอ้สัตว์ไม่ต้องมาฟังหอดตัวแดงไอ้ดอไอ้ควายเป็นเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์ไม่ต้องเรียกเหี้ยกูไอ้เหี้ยมึงรู้จักกูไอ้สัตว์ที่ขยะไอ้ควายเหี้ยมึงเหี้ยอะไรมึงไม่ต้องเรียกกูไอ้สัตว์ที่ขยะไอ้เหี้ยควายไอ้ควายเหี้ยไม่ต้องตัวสัตว์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงรู้สิมึงไอ้เหี้ยมึงรู้ป่ะมึงรู้สิมึงไอ้ควายไอ้ขยะเหี้ยมึงก็เฉยกูดิเหี้ยมึงก็เฉยไปไอ้สัตว์มึงก็เฉยดิเหี้ยควายเหี้ยสัตว์ที่ไม่รู้เหี้ยมึงรู้ป่ะไอ้เหี้ยคำไม่ได้ไอ้สัตว์กูเลยแพ้ไอ้เหี้ยกูก็ต่อให้ไอ้สัตว์ขยะไอ้ควายก็เฉยดิก็ตัด
ไอ้เหี้ยนี่มึงยาวใช่ไหม
เออว่าไงพี่
มึงยาวใช่ไหมฮะ
เหี้ยโดนพี่โดนโดนโดน
กูรักมากมันจะพังนะ
เขาจะลงแล้วเขาจะลงแล้ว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 ฝั่งนี้ เซนอย่าเพิ่งดันไปเซนรอเพื่อนหน่อย
รอใจเย็น
มากุ้มหน่อยมากุ้มหน่อย กุ้มดีๆกุ้มหนาๆกุ้มหนาๆแพ็คหนา
ๆกูว่าต้องดันขึ้นไปนิดนึงนะอย่าติดรถข้างหน้านะมันไม่มีปืนมันไม่มีที่เล่นนะ
มาเซนาโรเดมาเซนาโรเด
มานิดนึงไม่งั้นปืนไม่มีที่เล่น
มาหนาๆหนาๆหนาๆขอหนา
ขบวนรถพี่วางขบวนรถพี่วาง
พีเราหมด
หน้ารถพี่วางนะ
มาให้สมมาให้สมมาให้ดี ดึงศพมาดึงศพมาให้ศพมาดึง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 กันมาดึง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 กันมาพี่มินดึงไป
อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอย
ดึงกันไปดึงกันไปดึงกันมาดึงมาดึงศพมาดึงกูช่วยดึงกูช่วยเล่นไปเล่นไปดึงกูช่วยพี่เล่นเลยพี่เล่นเลย มาเติมกลางมาเติมกลางดึงศพหน่อยดึงศพมาหน่อยดึงศพมาหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพมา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  ดึงศพมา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 สวยมาก
ไปช่วยลีโอดี
ฮ่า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  เฮ้ยต่อศพหน่อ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 ยเพื่อนต่อศพไปหน่อยเพื่อนต่อศพไปหน่อยเพื่อน
มันถึงกูโหล
ไปกลางขึ้นไปกลางขึ้นมากกูเห็นแล้วนี่กินนี่
บ้านตัวต่อ
ไปยิง
กลางหน่อยตรงกลางหน่อยตรงกลางหน่อยขึ้นเติมตรงกลางหน่อยขึ้นเติมตรงกลาง
ไหวแล้วไหวแล้วไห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 ว
เฮ้ยกูเห็นปืนล้มกูเห็นปืนล้มกูเห็นปืนล้มนิกนิกกดไปนิกกดไปกูกำลังไปนิกกูกำลังไป อันนี้ฟังนะจูดี้กำลังไปมึงฟังกูนะกูชื่อจูดี้กูกำลังไปนิกยิง จูดี้มาแล้วอุ้ยนิกระวังหลัง
เกินแล้วจะสมดีจะสมดีเกินแล้วเกินแล้วจะสมดี
ตาย ตำกูมาแล้ว
ถือศพติดมือมาถือศพติดมือมา ขอใช้วอใช้วอดึงศพมาคนละมือขอใช้วอดึงศพมาคนละมือดึงมาดึงมาชนะแล้ว
ดึงศพมาอีกดึงศพมาอีกดึงมาดึงมาดึง
ไอเฟกไอเฟกไอเฟก
น้องไอ้เหี้ยบัฟคุยอะไรไอ้เหี้ยฟอร์มคุยแล้วมึง
มึงด่าเสียดิมึงด่าเสียดิมึงด่าเสียดิ
อยู่บูได้ปะ
ไอ้ชูดไอ้
ขอได้ไหม ขอได้ไหมแบ่งบ้างได้ไหมพี่ดีครับผมชุบพี่อย่างเยอะนะพี่ดีแบ่งให้ผมได้ไหมครับ
โอ้ยเฮียเลนไอ้สัสไอ้เฮียเลนไอ้ควย เฮีย
ขยะ
โคตรเท่เสียงดังอะ
ไอ้เฮียบัสไอ้สัตว์มึงฟังกูนะไอ้เฮียบัสไอ้เฮียกระจอกลูกไอ้กุ้งไอ้ควายไอ้เฮียขยะสัตว์ขยะไอ้ควายไอ้เฮียบัสพาแพ้ไอ้เฮียไอ้เฮียบัสพามาแพ้ไอ้เฮียไอ้เฮียบัสพามาแพ้ขยะไอ้เฮียควายไอ้เฮียขยะไอ้สัตว์ไอ้เฮียกระจอกไอ้ควายไอ้เฮียบัสไอ้เฮียบัสไอ้กากไอ้บัสไอ้เฮียไอ้เฮียบัสพาเพื่อนมาแพ้ไอ้บัสพาเพื่อนมาแพ้
เคจูดี้นี่โอมาเลยอ่ะ
พี่ฟังนะสาบานหน้าคอมไม่ที่เป็น
ไม่เจ๊งมึงฟังกูนะคุยกันแล้วคุยกันมาแล้ว
ไอสาบานหน้าคอมให้ที่เป็น